สวัสดีค่ะ พบกับรายการบอส เอ๊ะ เราโดนทิ้งหรือเปล่า เราโดนทิ้งหรือเปล่า
เราโดนทิ้งรึเปล่า
ไม่ได้นะเนี่ย เพราะว่าเราต้องมีคนมาพาเราไปกินไปเที่ยวนะคะ แต่ว่าเมื่อกี้ยังมาด้วยกันอยู่เลยอะแต่ว่าอยู่ดีๆเขาหายไปแปลว่าเขาต้องอยู่แถวๆนี้แหละ ไปช่วยกันตามหาดีกว่านะคะ ว่าอาจารย์เซ็กอยู่ที่ไหน ไปเร็ว
โอเค ส่งละ อีเมลของเรา
เย้ เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ได้แล้วค่ะแล้วรอลูกค้าก็ตอบกลับมาแต่ไม่เป็นไรรอดูทีหลังก็ได้เพราะมันเป็น Wi-Fi
อ๋อชโยชโยชโยแต่วันนี้อาจารย์จะบอกว่าจะพาหมูตุ๋นนะคะ มาที่ที่แบบว่าเป็นแลนด์มาร์คในย่านแบบสีลมสาทรคือแบบว่าต้องมาให้ได้อย่างเงี้ย
ใช่ค่ะแล้วเราต้องพาไปแน่นอนค่ะ
แล้วแล้ว แล้วแล้วมาทำอะไรกันที่นี่
มันก็ต้องมาที่นี่ก่อนเพราะว่าแวะมาออฟฟิศที่นี่ลองใช้สถานที่นี้ดูแล้วก็ส่งงานได้มันเงียบแล้วก็ทำงานได้ง่ายขึ้น
อ๋อแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าเกิดไปทำงานที่อื่นแล้วมันมันไม่มีบรรยากาศแบบนี้อะค่ะ
คือเขามีห้องนี้ห้องเดียวหรือเปล่าคะหรือว่ามี
อ๋อออฟฟิศที่นี่เหรอคะมีหลายห้องมากๆเลยสำหรับที่ใช้เราใช้แล้วก็เชิญลูกค้าเราในอนาคตเนี่ยที่อยากจะมาใช้ประชุมกับเราที่ไหนก็ได้มีห้องให้เลือกหลายห้องตามขนาดตามความเหมาะสม
โอ
อื้
อย่างนี้อยากดูแล้วว่าที่ที่นี่สาขา
ม
Empire ใช่ไหมคะที่
ใช่ค่ะ
Empire Tower เนี่ยอยากจะรู้ว่าเขามีหน้าตาหรือว่าอะไรยังไงบ้างนี่
ก็พูดยากนะคุยกับเจ้าหน้าที่เขาดีกว่าให้เขาพาชม
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปตามหาเจ้าหน้าที่ให้เขามาพาเราทัวร์ดีกว่า
สวัสดีครับคุณก๊อฟ
ครับผมสวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีคัรับขอบคุณมากเลยเมื่อกี้ผมใช้ห้องประชุมเรียบร้อยละก็เลยทั้งน้องผมอะหมูตุ๋นเขาอยากจะรู้ว่าผมมาทำอะไรที่นี่แล้วก็มาใช้บริการที่นี่ได้ยังไงอะไรประมาณนี้แนะนำให้ผมกับน้องหมูตุ๋นฟังอีกหน่อยได้ไหมครับ
บสวัสดีครับผม ครับผม อือฮึโอเคได้ครับผมก็ขอต้อนรับสู่ Spaces อ่า Empire Tower นะครับผมก็ Spaces นะครับเป็นเอ่อสถานที่ที่บริษัทที่จัดให้บริการหลาย ๆ อย่างสำหรับสมาชิก โดยที่เราจะมีเป็น Service Office นะครับผมก็คือจะเป็น Office แบบสำเร็จรูปแบบครบวงจร เราจะมีเป็น Meeting Room ก็คือสามารถให้บริการ Meeting Room สามารถลูกค้าสามารถมาเช่าเป็นรายวันก็ได้ หรือจะเป็นรายชั่วโมงก็ได้ครับผมแล้วเราก็จะมีเป็น Co-working Space นะครับผมซึ่ง Co-working Space ก็ อ่าจะให้บริการสำหรับสมาชิกนะครับผมอ่าขณะเดียวกันเราก็จะมีเป็น
อืม
event venue ครับผมก็คือสามารถเช่าพื้นที่ของเราทั้งหมดเพื่อใช้ในการจัดอีเวนต์หลาย ๆ อย่างได้
เห็นป่ะเดี๋ยวเราจะมีใช้ที่เนี่ยเพื่อใช้งานของเราในอนาคต
ครับผม
ที่เราจะมีงาน Business Matching เราจะมีพาลูกค้าเรามา มีการจัด Convention ต่างๆ เพื่อจะเชิญลูกค้าเรามาใช้สถานที่นี้มากเพิ่มมากขึ้น
เอ๊ะถ้าเกิดว่าเราต้องใช้สถานที่เนี้ยค่ะงั้นขอให้คุณก๊อฟเนี่ยพาทัวร์สักหน่อยได้ไหมคะว่าที่นี่คือเขามีแบบฟังก์ชันยังไงบ้าง
อืม
ได้ไหมคะคุณก๊อฟ
โอเคได้ครับผมเยี่ยมความยินดีเลยครับผม
เนาะ ไปไปทางไหนก่อนเลยอ่ะ
โอเคก็เดี๋ยวจะพาไปโซนบริเวณส่วนด้านหน้าตรงนี้กันเลยแล้วกันนะครับผม
อ๋อดี
ครับผมก็คือพื้นที่ของ Spaces อะครับก็จะมีเป็นหลายโซน ซึ่งเราก็จะให้บริการลูกค้าได้หลากหลายนะครับผมในโซนของตัวนี้เราจะเป็นเรียกว่าเป็นอ่า business club ครับผมก็คือเราจะทำมาไว้ให้เพื่อบริการลูกค้าที่เป็นสมาชิก
อืม
นะครับผมคือลูกค้าที่เป็นสมาชิกอ่าแบบ co-working ก็สามารถใช้บริการพื้นที่ส่วนนี้ได้นะครับผมก็คือสามารถสมัครเป็นสมาชิกแล้วก็มาใช้ในการที่จะนั่งทำงานนั่งคุยงาน
อืม
นี้ได้ครับผมในขณะเดียวกันในพื้นที่ของเราเราก็จะมีเป็นส่วนของร้านกาแฟไว้ให้กับบริการให้กับท่านสมาชิกด้วย
อือหือ
ก็คือลูกค้าสามารถมานั่งทำงานสั่งกาแฟแล้วก็ดื่มหรือว่าเบเกอรี่สามารถใช้ในบริเวณโซนนี้ได้ครับผม
ตรงนี้นี่คือแบบน่านั่งมากๆเลยนะคะดูแบบว่าให้ความรู้สึกแบบสบายๆนะแต่ว่าเมื่อกี้นี้ตอนที่หมูตุ๋นไปเจออาจารย์เซตอะค่ะเจอเป็นพื้นที่ที่เหมือนแบบเป็นห้องอะค่ะคุณก๊อฟคือเรามีมีหลายๆแบบใช่ไหมคะในในพื้นที่ตรงนี้
อือหือ
อืมอ่า
อยากให้ก๊อฟพาไปชมหน่อย
อ่าใช่ครับเดี๋ยวพาไปชมเลยแล้วกันครับผม ไปทางนี้เลยครับ
มีที่นั่งแบบหลายลักษณะมากเลยนะคะ
อืมเนี่ยถ้านั่งเป็นแบบเนี้ยพา ลูกค้าที่แบบไม่ได้ดู formal เกินไปอ่ะมานั่งคุยกันอย่างนี้ง่ายกว่าใช่ไหมคุณก๊อฟ
อ่าใช่ครับผม
คุณก๊อฟครับผมอยากผมไม่เคยใช้ห้องนี้เลยอ่ะห้องนี้ไว้ทำอะไรอ่ะ
อ๋อครับผมอันนี้เราจะเรียกว่าห้องอ่า phone booth ครับผมหรือว่าห้อง Skype Room ก็คือเป็นห้องที่เราออกแบบมาไว้สำหรับเก็บเสียงเพื่อสำหรับลูกค้าไว้สำหรับนั่งคุยงานทางโทรศัพท์หรือว่านั่งซูมอะไรเงี้ยครับผมก็ลูกค้าก็สามารถเข้ามาใช้ในห้องนี้ได้โดยที่จะมีเห็นไหมครับจะมีปลั๊กไฟไว้สำหรับเสียบด้วยเผื่อลูกค้าจะนั่งชาร์จคอมพิวเตอร์ไปคุยไปอย่างเงี้ยครับผมก็สามารถใช้บริการตรงนี้ห้องได้ครับผมถ้าเป็น
อ๋อ
ก็คือจะเงียบ
สมาชิก อ่าใช่ครับก็จะเป็นห้องเก็บเสียงอะครับผมก็คือจะทำให้ว่าถ้าลูกค้านั่งคุยงานในนี้คนที่อยู่ข้างนอกก็จะ ไม่สามารถได้ยินนะครับเป็นส่วนตัวแล้วก็ขณะ
อืม
หนูลองหนูลองหนูขอลองค่ะ
เดียวกัน เชิญเลยครับ
หนูเข้าไปเลยค่ะ หนูจะรู้ทันทีว่าห้องมันเย็น เราดีใจมากนะฮะ ตอนนี้เราได้มีชื่นชมกับสิ่งมหัศจรรย์นอกจากออฟฟิศแล้วนะฮะ เราจะมีตัวอะไรให้ดูด้วย นี่เรามาห้องที่เมื่อกี้เริ่มต้นไง
ที่จะเซ็ตมานั่งทำงานค่ะ
ใช่ฮะผมชอบห้องนี้มากๆเลยอ่ะปกติห้องนี้ต้องสำหรับกี่คนในห้องนี้อะฮะ
ครับผม อืมครับผมห้องนี้ก็จะเป็นห้องประชุมอะครับคือว่าทาง center เราจะมีห้องประชุมอยู่ทั้งหมดสามห้องนะครับเป็นห้องประชุมเล็กและก็ห้องประชุมใหญ่ซึ่งห้องประชุมอันนี้จะเป็นห้องประชุมไซส์เล็กครับผมเหมาะสำหรับการประชุมกลุ่มเล็กๆประมาณไม่เกินแปดคน
อือหือ อืม
ครับผมก็จะเป็นห้องที่เหมือนกับว่ามีได้รับการตกแต่งมาเป็นอย่างดีมีอุปกรณ์ ครบครันในการที่จะนั่งสามารถนั่งคุยงานนั่งประชุมงานซึ่งก็จะเหมาะกับการประชุมแบบประชุมบอร์ดประชุม meeting ประชุมทีมอย่างเงี้ยครับผมก็สามารถใช้พื้นที่ตรงนี้ได้โดยที่เราจะมีจอที่สามารถต่อจาก Wi-Fi ได้เลยสำหรับในการ projection ใช่ไหมครับแล้วก็จะมีกระดานที่ไว้สำหรับให้เขียนได้แบบเป็นกระดานใหญ่เลย
ถ้าใช้เป็นห้องแบบว่าผมเชิญ
นะครับผม
เอ่อลูกค้าพิเศษเข้ามา วี ไอ พีผมก็สามารถนัดมาประชุมห้องนี้ได้เลยใช่ไหมครับ
อือ ครับผม อ่าใช่ครับก็คือห้องนี้เราจะเปิดให้บริการให้ทั้งกับลูกค้าสมาชิกและลูกค้าแบบ walk in นะครับโดยเราจะคิดเป็นอ่ารายชั่วโมงครับผมใช้บริการเป็นรายชั่วโมง
อืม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 
นะครับผมโดยที่เราจะมีเป็นน้ำดื่ม provide ให้ด้วยน้ำดื่มมาบริการน้ำดื่มมี Wi-Fi ให้ครับผม
ครับต้องจองล่วงหน้านานไหม
เอ่อก็เราใช้เป็น first come first serve อะครับก็คือลูกค้าสามารถจองล่วงหน้าก็ได้ถ้าต้องการเพราะว่าบางทีบางช่วงก็จะมีลูกค้าเข้ามา demand ค่อนข้างสูงเหมือนกันก็เลยจะแนะนำว่าถ้าเป็นไปได้อยากให้ลูกค้าจองจะดีกว่าครับผม
ผ่านหน้าเว็บไซต์ที่ปกติเลย
ใช่ครับ อ่าใช่ครับคือเราจะมีสามารถจองได้หลายทางนะสามารถจองผ่านหน้าเว็บไซต์ก็ได้หรือจองผ่านแอปก็ได้หรือจะติดต่อ center ส่งเป็นส่งอีเมลหรือโทรเข้ามาก็ได้แต่ว่าถ้าจองผ่านหน้าเว็บไซต์หรือจองผ่านแอปจะได้รับส่วนลดพิเศษ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ นี่ก็จะเป็นห้องประชุมไซส์ใหญ่ฮะก็จะเป็นห้องประชุมสาม
อ๋อ
ซึ่งจะเป็นห้องประชุมเพดานสูงใช่ไหมครับผมเห็นแสงธรรมชาติเห็นวิวแล้วก็ห้องประชุมนี้ก็สามารถรับรองรับได้ถึงยี่สิบคนครับผมโดยที่พื้นที่อันนี้จะเป็นเก้าอี้โดยที่จะเป็นต่างจากห้องประชุมห้องเล็กตรงที่ว่าโต๊ะจะเป็นโต๊ะแบบเหมือนกับว่ามีล้อซึ่งสามารถ flexible ได้ตามความต้องการของลูกค้าอย่างเช่นถ้าลูกค้า
อ๋อโต๊ะโต๊ะมีล้อ
ใช่ครับก็คือสามารถจัด
อืม
setting ตามต้องการได้อยากจะจัดเป็น ทรงตัว U ตัว O boardroom classroom หรือ theater ก็สามารถจัดได้ตามความต้องการของลูกค้าเลยห้องนี้
ครับ ความจุของห้องนี้คือประมาณ
ไม่เกินยี่สิบท่านครับผมคือ
อ๋อให้แค่ไม่เกินยี่สิบท่าน
ถ้าเป็น setting ปกตินะครับอย่างเช่นที่เป็นมีโต๊ะจะไม่ให้เกินยี่สิบท่านเพราะติดข้อจำกัดเรื่องอาในส่วนของโต๊ะแต่ถ้าเกิด setting เป็นแบบ theater อันนี้จะได้ถึงสามสิบครับผม
อือฮึ
ก็คือสามารถเซตเป็นเหมือนกับโรงหนังเก้าอี้มาเรียงๆอย่างนี้ครับได้สามสิบกว่า
ครับ
ห้องนี้ก็คือจะเหมาะประชุมที่จะเป็นเหมือนกับ เป็น พวก press conference ที่ต้องการคนเยอะๆหรือจะเป็น training ก็เหมาะครับผมก็มีลูกค้า
เราจัดเวิร์กช็อปไง
ใช่ครับเวิร์กช็อปก็เหมาะครับเพราะแบ่งเป็นกลุ่มได้
เรื่องของการทำ financial model workshop franchise business matching อะไรต่อไม่อะไรก็จัดห้องนี้ได้
โซนตรงนี้นะครับผมเราจะเรียกเป็นว่า quiet zone ครับผมหรือ library zone ซึ่งโซนนี้จะเป็นโซน
อ๋อ
ที่ให้ feeling เหมือนกับว่านั่งทำงานในห้องสมุดของมหาลัยเนี่ยครับผมโดยที่เราจะแบ่งเหมือนกับเป็นโต๊ะใช่ไหมครับแล้วก็จะมีที่กั้นก็คือโซนนี้จะพิเศษตรงที่ว่าถ้าลูกค้าที่อาจจะไม่ได้ใช้บริการเป็นออฟฟิศเป็นห้องๆใช่ไหมครับแต่ลูกค้าอยากจะใช้บริการเป็นเหมือนกับว่า
อืม
membership แต่ขั้นกว่าครับอย่างเช่นอาจจะมีต้องการเอาคอมพิวเตอร์มาใช้งานมาคอมพิวเตอร์ปรินเตอร์มาวางหรือแบบอยากได้เป็นเป็นหลักเป็นแหล่งมากกว่านี้ลูกค้าสามารถใช้บริการแบบ dedicated desk ได้ก็คือเหมือนกับว่าเราจะ fix spot โต๊ะไว้ให้กับลูกค้าเลยลูกค้าก็สามารถเอาคอมพิวเตอร์มาตั้งมาได้เป็นเหมือนกับพื้นที่ส่วนตัวของ ลูกค้าเลยในพื้นที่ตรงนี้ครับผม
อย่าเห็นที่เรามีป้ายป้ายจองเนี่ยหมายถึงว่าหมายถึงว่าเขาได้พื้นที่โต๊ะนี้
อ่าครับผม ใช่ครับผมก็คือลูกค้าได้
เลย
spot ตรงนี้ไปอะครับก็คือลูกค้าสามารถเช่าเป็นตรงนี้เป็นรายเดือนรายหกเดือนหรือหนึ่งปีก็ได้นะครับผมโดยพื้นที่ตรงนี้เราจะเป็น
อ่า อ่ะหนูยืนถือดิแปลว่าหนูถูกจองแล้ว
อยู่ยังว่างค่ะ อย่าไปเชื่อ
<laughs>
ดูสิเดี๋ยวหนูขายไม่ออกพอดี
ครับ ครับผมก็พื้นที่ตรงนี้ก็คือโดยถ้าสมมติว่าเราจะเปิดว่าถ้าเกิดสมมติว่ายังไม่มีลูกค้ามาจองใช้เป็น dedicated desk ใช่ไหมครับเราก็จะให้สมาชิกสามารถมานั่งใช้บริการได้แต่จะเป็นแบบ first come first serve อะครับก็จะเหมือนกับว่าจะลูกค้าจะไม่สามารถจองไว้ได้ถ้าเกิดแบบนั้นครับผม
อ๋อ
อืม
นะครับผมก็มีลูกค้าหลายท่านที่ว่าพอเขามาเสร็จปุ๊บบางทีเขาเวลานั่งคุยงานเขาก็จะเป็นในบริเวณตรงที่เป็น community table หรือ meeting booth นะครับแต่ว่าเวลาเขาอยากจะนั่งทำงานเงียบๆอยากโฟกัสเขาก็จะย้ายมานั่งทำตรงนี้เพราะ feeling บรรยากาศมันจะเหมือนกับนั่งทำงานในห้องสมุดเงียบๆ
อืม ครับ
โหหลังจากที่ไปเดินดูมาแบบมีพื้นที่ที่แบบให้ใช้งานหลากหลายมากนะคะแล้วก็เรียกได้ว่าเหมือนตามความต้องการเลยอะว่าลูกค้าอยากจะได้เป็น
อืม
feeling แบบไหนหรือเอาไปใช้เพื่ออะไรนะคะอยากรู้แทนคุณผู้ชมแล้วล่ะในเรื่องที่คิดว่าคุณผู้ชมต้องอยากรู้มากที่สุด เรื่องค่าบริการอ่า
ครับผม
อืม
ค่าบริการของที่นี่คิดยังไงบ้างคะ
อืมครับผมอันนี้ก็ค่าบริการของทาง Spaces ใช่ไหมครับก็คือเริ่มต้นสำหรับสมาชิกอะครับก็คือถ้าเป็นสมาชิกใช่ไหมครับก็ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าอยากจะเป็นสมาชิกแบบรายเดือนหรือเป็นแบบหกเดือนหรือรายปีครับผมโดยที่ถ้าเป็นค่าบริการก็จะยิ่งลูกค้าเป็นเซ็นสัญญานานก็จะยิ่งได้ส่วนลดมากขึ้นครับผม
อืม อืมงั้นเราขอแบบ สตาร์ทเลยแบบเริ่มต้นน่ะเอาเอาเริ่มต้นเนี่ยเราจะมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ถ้าอยากมาใช้บริการที่นี่
อืม อืมอาครับผมก็แพ็กเกจเริ่มต้นเลยอะนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณอ่าสองพันสามร้อยบาทต่อเดือนครับผม ก็คืออันนี้เป็นตัวเริ่มต้นเลยก็คือสามารถใช้บริการได้ห้าวันต่อเดือนนะครับผมและสัญญานี้คือจะเป็นสัญญาแบบเดือนต่อเดือนครับผม
อืม อ๋อ อ๋อสองพันสามร้อยบาทอันนี้สำหรับราคาเริ่มต้น ถามเผื่อถึงราคาที่ถูกที่สุดอ่าเพราะว่าเมื่อกี้บอกว่ายิ่งยิ่งเอ่อเราทำสัญญาเยอะใช่ไหมคะ
อืมครับผม ครับผม
ถูกที่สุดที่ที่เราจะจ่ายต่อเดือนอยู่ที่เท่าไหร่คะ
อืม ครับผมก็คือถ้าถูกที่สุดแล้วนั่นก็จะอยู่ที่อ่าประมาณไม่เกินสองพันบาทครับผม
อ่า
โดยที่จะเป็นสำหรับตัวเริ่มต้นแต่ว่าจะเป็นเซ็นสัญญาสองปีครับผม
อ๋อแต่ก็มีหลายแบบนะนอกเหนือจากนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมก็คือขึ้นอยู่กับความต้องการของทางฝั่งลูกค้าเลยเพราะลูกค้าบางคนเขาก็ไม่ได้ใช้บริการทุกวันเขาอาจจะเลือกเป็นห้า ห้าวันต่อเดือนสิบวันต่อเดือนหรือ Unlimited ครับผมก็คือจะอ่าตามระยะเวลาแล้วก็ตามแพ็กเกจนะครับผม
ค่ะ อย่างกรณีที่เราพูดเป็นวันเนี่ยหมายความว่าสมมติหมอตุ๋นเอ่อห้าวันเนี่ยแล้ววันที่หมอตุ๋นมาใช้เนี่ยคือได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยเหรอหรือว่าเรานับเป็นชั่วโมง
ครับ เอ่อก็ อ่าเราจะนับเป็นตามวันที่เข้ามาใช้บริการครับอย่างเช่นถ้าคุณหมวดตุนเช็คอินใช่ไหมครับก็ก็สามารถเช็คอินได้ทั้งวันตั้งแต่แปดโมงครึ่งจนถึงหกโมงเย็นตามเวลาที่เราเปิดทำการเลยก็คือวันนั้นถ้าคุณหมูตุ๋นอยากจะเข้าเข้าออกออกกี่รอบก็ได้ไม่มีปัญหาก็นับเป็นหนึ่งวัน
อ๋อ อ๋อก็คือในหนึ่งวันเนี้ยจะมาใช้บริการแบบกี่ชั่วโมงก็ได้อ่านับเป็นหนึ่งวัน
ครับผม อ่าใช่ครับ
อืม
ใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับผม
อย่างกับฟิตเนสเลยอะ
อ่าครับผมก็โมเดล
แนวประมาณเป็นสมาชิกเป็นโมเดลคล้ายๆอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ครับครับ
แล้วถ้าเกิดอยากจะชวนคนข้างนอกมาเนี่ย เขาสับเป็นแขกเราได้ไหมครับ
อือฮึ ก็สามารถพาแขกเข้ามาได้ครับผม
อ๋อ
ใช่ฮะก็คือ
extra จากที่เป็นสมาชิกเราเหรอ
อ่าใช่ครับผมก็คือสามารถอ่าสมมุติว่าถ้าลูกค้าเป็นสมาชิกใช่ไหมครับแล้วพาแขกเข้ามาก็จะสาพาแขกเข้ามาได้อ่าไม่เกินสามท่านแล้วแต่ว่าแขกจะมีข้อจำกัดนิดหนึ่งที่ว่าแขกจะอ่าสามารถอยู่ได้ไม่เกินสี่ชั่วโมงต่อวันนะครับ
อ๋อ
อืมอืม
ก็คือทางสมาชิกจะสามารถอยู่ได้ตลอดเลยแต่ถ้าเป็นแขกก็คือเหมือนกับว่าจะมีข้อจำกัดนิดหนึ่ง นะครับผม
อืม รวมรวมถึงแบบที่ห้องเมื่อกี้ที่ห้องใหญ่ๆอ่ะที่เรามีเป็นสำหรับจัดงานที่เป็น
ครับผม
training
อือฮึครับ
ผมจัด training ในฐานะที่เป็นสมาชิกเองหรือเป็น walk in ที่มาแบบนี้ปุ๊บเนี่ยคนที่มาอยู่ทั้งวัน เรียนอบรมกับผมต้องเสียค่าใช้จ่ายแบบบวกเพิ่มอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
อือฮึครับผม อ่าไม่ต้องครับผมเพราะว่าถ้าสมมุติว่าลูกค้ามาใช้บริการห้องห้องประชุมใช่ไหมครับก็คือใช่ก็คือแขกของลูกค้าก็คือเหมือนกับว่าก็มีสิทธิ์ที่จะสามารถเข้ามาใช้บริการ
ห้องใหญ่ครับ
อ๋อ
ในส่วนของห้องประชุมได้อยู่แล้วนะครับผม
ค่ะ โหอย่างนี้หลายๆคนอาจจะสนใจละแต่ว่าวิธีการสมัครสมาชิกนี่มีความยุ่งยากอะไรบ้างไหมคะ
อืมก็ง่ายมากครับก็คือสามารถติดต่อที่ทาง center team ได้เลย
อ๋อ
ครับผมหรือว่าติดต่อกับทางเว็บไซต์ก็ได้หรือจะผ่านติดต่อผ่านทางทางเซลส์ก็ได้ครับผม
เรามีทั้งหมดกี่สาขาคะ
เอ่อตอนนี้ในกรุงเทพสำหรับแบรนด์ Spaces อะครับก็คือจะมีทั้งหมดสี่สาขาแต่ว่าก็เอ่อในบริษัทในเครือก็จะเป็นอีกแบรนด์หนึ่งคือ Regus ก็จะมีทั้งหมดอีกรวมทั้งหมดก็ เกือบสามสิบสาขาครับผม
อ
อย่างถ้าสมมติหมอตุนมาสมัครที่
ืม
Spaces ที่นี่นะคะสามารถไปใช้บริการที่สาขาอื่นได้ไหมคะ
ครับ อ่าได้ครับผมก็คือมันจะเป็นอ่าพิเศษอย่างหนึ่งคือในในส่วนของ
อ๋อ
Membership ของทาง Spaces อะครับก็คือลูกค้าจะสามารถใช้บริการ Spaces ได้ทุกสาขาทั่วโลก
ทั่วโลกนะจ๊ะ
นะครับผมใช่แล้วก็สามารถไปใช้สามารถไปใช้บริการของ Regus ได้ทุกสาขาด้วยทั่วโลกเหมือนกัน
ครับ
ว้าว
ซึ่งตอนนี้ทั่วโลกมีมากกว่า สามพันห้าร้อย สาขา
นี
ว้าว
ครับผม
่
แต่ว่าเห็นว่าเมื่อกี้เนี่ยแอบได้ยินแว่วๆว่าไม่ได้มีแค่นี้ใช่ไหมคะ
อ่ะครับผมใช่ครับผม
ในส่วนของบริการ
ใช่ครับอ่านอกเหนือจากบริการที่เราได้พูดมาก่อนหน้านี้นะครับผมเราก็จะมีบริการอีกอันหนึ่งครับคือบริการของ Service Office ก็คืออ่าบางคนเขาก็จะเรียกว่าเป็นอ่าเหมือนกับออฟฟิศสำเร็จรูปอะครับก็คือในส่วนของอ่าบริการตรงนี้ใช่ไหมครับก็จะเปรียบได้เหมือนกับคล้ายๆกับทางอ่าเป็นคล้ายๆกับโรงแรมอะครับคือลูกค้าจะสามารถอ่าเป็นออฟฟิศที่แบบพร้อมให้บริการโดยที่ลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเลยก็แค่เหมือนกับหิ้วกระเป๋าเข้ามาก็พร้อมทำงานได้แล้ว
อืม
ครับผมก็คือคอนเซปต์ก็คือเหมือนกับว่าเราจะ take care ทุกอย่างอย่างอื่นให้เรื่องของอาทุกอย่างพวกเฟอร์นิเจอร์น้ำไฟอินเทอร์เน็ตแม่บ้านพนักงาน reception ตรงเนี้ยครับผมก็คือลูกค้าสามารถมีออฟฟิศได้เป็นของตัวเองได้ภายในหนึ่งวันเนี่ยครับผมถ้าลูกค้าเซ็นสัญญาปุ๊บวันนี้อ่ะลูกค้าสามารถใช้บริการได้เลย
อืม
ครับผมก็ขอแค่ว่าลูกค้าก็สามารถหิ้วกระเป๋าหิ้วคอมมามานั่งทำงาน set up พร้อมบริการได้เลยครับผม
โหฟังแล้วแบบน่าสนใจมากๆเลยค่ะอยากไปชมแล้วคุณก๊อฟ
ครับผมเราไปไปดูกันครับ
โอเค ไปชมกันเลยค่ะ
อืมอ่าครับผมในพื้นที่ส่วนตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นพื้นที่เอ่อเป็น common area
อืม
ให้กับสมาชิกที่มีออฟฟิศอยู่กับเราสามารถใช้บริการได้ครับผม
อ๋อ
ครับผมก็จะเป็นพื้นที่ที่สามารถลูกค้าสามารถมานั่งคุยงานมานั่งประชุมมานั่งพบปะกับทางอ่าแขกหรือว่าเป็นของสมัครแขกของลูกค้าก็สามารถทำได้ครับผม
อืม
แปลว่าโซนนี้นี่คือเป็นห้องออฟฟิศเลยใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับผมคือลูกค้าที่เหมือนกับว่ามาใช้บริการในส่วนของอ่า Service Office เขาโดยที่ส่วนนี้ก็จะเป็นเหมือนกับเราเรียกว่า private office อะครับก็คือลูกค้าจะมีห้องเป็นห้องของลูกค้าเองเลยเหมือนกับเป็นห้องออฟฟิศของลูกค้าเองเลยในขณะเดียวกันลูกค้าก็จะสิ่งที่ได้มาก็คือ membership ที่สามารถไปใช้บริการใน co-working ได้แล้วก็เป็นรวมถึงพื้นที่ในส่วนนี้ครับผมก็คือใช้พื้นที่ส่วนนี้ได้เหมือนกับเป็นส่วนหนึ่งของอ่า ของลูกค้าเองเลยเป็นส่วนของออฟฟิศของลูกค้าเองเลย
เป็นพื้นที่ที่เป็นบริษัทที่เราจะมาใช้
ใช่ครับผม
เห็นตอนแรกที่มาคุยกันนะฮะบอกว่าตรงนี้สามารถจะจดทะเบียนบริษัทได้ด้วย
ครับ อ่าใช่ครับสามารถใช้พื้นที่ในการจดทะเบียนบริษัทจดประกันสังคมหรือว่าจดภาษีมูลค่าเพิ่มก็สามารถใช้ทำได้ครับผม
ที่เจ๋งกว่านั้นนะที่นี่มี call center ที่รับสายด้วยใช่ไหมแทนบริษัททุกอย่าง
อือฮึอ่าใช่ครับผมคือถ้าลูกค้าต้องการลูกค้าสามารถใช้บริการตรงนี้เพิ่มเติมได้โดยที่เหมือนกับว่าอ่าเวลามีคนโทรมาหาลูกค้าใช่ไหมครับคือทุกห้องอะลูกค้าจะมีเบอร์โทรเป็นของตัวเองเบอร์ตรงที่ห้องลูกค้าเลยนะครับผมแต่ถ้าลูกค้าเหมือนกับว่าอาจจะต้องออกไปข้างนอกบ่อยหรือเหมือนกับว่าไม่ต้องการที่จะมีจ้าง
อืม
reception หรือทางทีมงานที่จะเป็น support ตรงนี้ก็สามารถใช้บริการตรงนี้ของทางเราได้โดยที่ทุกครั้งที่มีคนโทรมาเข้าที่เบอร์ลูกค้ามันก็จะ divert ไปที่ทาง staff ของเราครับผมทางรับ staff เราก็จะสามารถรับโทรศัพท์ในนามของลูกค้าได้
ออฟฟิศหนึ่งเนี่ยในเนี้ยบอกได้ไหมฮะว่ามีกี่บริษัทที่เนี่ยครับ
เอ่อถ้าเป็นของที่นี่ใช่ไหมครับก็โดยประมาณอะนะครับก็จะมีอยู่ประมาณสี่สิบกว่าบริษัทครับผม
ผมมีพนักงานอยู่กี่คนละฮะในส่วนกลางของ
ครับผม
Spaces อะครับ
ก็คือทาง staff ของเราจะมีอยู่อ่าสี่คนครับผมสามคนสี่คน
สี่คนเท่านั้น
ใช่ครับ
ดูแลสี่สิบกว่าบริษัทเลย
ครับผม
โอ้โห
ว้า
เป็นการประหยัดคนมากเลยฮะ
ครับผมก็คือว่าทางลูกค้าอันนี้มันเรามีลูกค้าหลากหลายรูปแบบครับเรามีลูกค้าที่เป็นตั้งแต่สตาร์ทอัพไปจนถึงบริษัทใหญ่เลย
อืม
ซึ่งทางอ่าทางในส่วนของ service ตรงเนี้ยก็ไม่ใช่ทางลูกค้าทุกเจ้าที่ต้องการนะครับเพราะว่าลูกค้าเหมือนกับว่าเป็นออฟฟิศสำหรับฟรีแลนซ์หรือบางครั้งเป็นออฟฟิศ
อืม
outsource ที่ outsource มาจากต่างประเทศเขาก็เลยเหมือนกับว่าจะไม่ค่อยได้เอ่ออาจจะไม่ได้ว่ามีคนโทรเข้ามาบ่อยส่วนใหญ่เขาก็เลยจะบางที่ก็จะไม่ได้ใช้บริการตรงนี้แต่เราก็มีบ้างบางเจ้าที่ใช้บริการตรงจุดนี้ครับผม
อืม
อันนี้คุณก็พอจะพาไปชมห้องได้ไหมคะว่าห้องลักษณะออฟฟิศของที่นี่เป็นยังไงบ้างหน้าตาเป็นยังไง
ได้ ได้ครับผมขนาดนี้เลยครับ ก็คือจะมีเป็นห้องห้องแบ่งเป็นห้องหลายๆเราก็จะมีห้องหลากหลายรูปแบบเป็นห้องที่แบบอ่าที่ทั้งฝั่งติดหน้าต่างหรือว่าที่เป็นห้องฝั่งด้านในครับผมแต่ว่าการออกแบบของที่นี่ถ้าเป็นห้องที่แม้ว่าเป็นห้องที่อยู่ในฝั่งด้านในก็จะไม่อึดอัดเพราะว่าในผนังส่วนที่ติดกับทางเดินนะครับมันก็จะเป็นกระจกนะครับเป็นกระจกแบบติดฝ้าไว้ก็คือสามารถนั่งทำงานได้โดยที่จะไม่ได้รู้สึกเหมือนกับว่าเป็นห้องแคบหรือห้องอึดอัดนะครับผม
ก็คือทำให้ความรู้สึก โปร่งโล่งด้วยแต่ว่า
ใช่ครับ
ก็ยังเป็นส่วนตัวอยู่
ใช่ครับเพราะว่ามันเป็นเนื่องจากดีไซน์จึงทำให้มีแสงธรรมชาติค่อนข้างเยอะก็เลยทำให้ไม่อึดอัดเวลานั่งทำงาน ก็คือในส่วนของห้องใช่ไหมครับในสิ่งที่เราจะเอ่อ provide ให้ก็คือจะมีเป็นโต๊ะ เก้าอี้แล้วก็จะมีระบบโทรศัพท์แล้วก็ในบางห้องจะมีเป็นตู้ไว้ให้บริการด้วยครับ
นี่ไงที่เมื่อกี้ที่พูดบอกว่าหิ้วกระเป๋าเข้ามาทำงานได้เลย เพราะ
ว้าว
มีพรมมีโต๊ะมีเก้าอี้พร้อมโทรศัพท์วิวสวยมากฮะ
โหวิวสวยจริงๆด้วยค่ะเอ๊ะแต่ว่า พอเห็นวิวแล้วก็ทำให้หมูตุ๋นนึกขึ้นได้อาจารย์เซตบอกว่าจะพาหมูตุ๋นมาเที่ยวที่แบบแลนด์มาร์คคือแบบต้องมาของย่านสีลมสาทรเลยยังไม่ได้ไปเลยอะค่ะ
ค่ะ อืม เราอยู่ตรงใจกลางสาทรแล้วนะครับมองมานี่ยิงขึ้นยิงขึ้น ตรงนั้นนะฮะตรงจุดมุมนั้นแหละที่ใครๆก็ต้องมาถ่ายรูปกันนะฮะถ้าใครๆก็ต้องมาจากถ่ายจากข้างล่างมองข้างบนใช่ไหมฮะเราเจ๋งกว่านั้นน่ะเราถ่ายจากข้างบนลงไปข้างล่างได้นะครับตรงนั้นน่ะ
คือจะพาหนูมาที่นี่
ใช่มุมนี้แหละมิวสิกวิดีโอก็ถ่ายกันที่นี่หมดเลยอ่ะ
นี่คือแลนด์มาร์คที่ตั้งใจจะพาหนูมาเที่ยว
ใครๆก็เข้ามากัน
อ๋อ
สวยไหมนะ มุม
คือ
มุมจากมุมสูงเลยนะเว้ยเนี่ย
คือก็พูดตรงๆว่าหนูก็ผิดหวังอะนะคะ <laughs> เอาจริงหนูก็ผิดหวังในตัวจารย์เซตนิดนึงนะคะ
<laughs> สวยสวย
โอเคค่ะสวยก็สวย
เราอยู่ในตึกที่สวยมากแล้วมองไปข้างล่างเนี่ยเจ๋งนะเว้ย
อ่ะสวยก็สวยก็ได้ค่ะแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะถึงหนูจะผิดหวังจากบอสของหนูนะคะแต่ว่าวันนี้ก็ยังโชคดีที่แบบว่าคุณก๊อฟค่ะพามาชมสถานที่ทำงานที่ดูแบบทั้งสวยทั้งทันสมัยแล้วก็ดูตอบโจทย์สำหรับ
อืม
ยุคแบบ
New New Normal
อ่าแบบเป็นยุคยุคหลังจากที่มีการเปลี่ยนแปลงเยอะๆเลยเนี่ยนะคะสำหรับคนที่มองหาสถานที่ทำงานนะคะเอ่อบางคนเนี่ยหลังจากที่ work from home work at home นะคะเบื่อแล้ว
อือฮึ
<laughs> คือเบื่อบ้านตัวเองแล้วอยากเปลี่ยน
ตอนนี้เป็นประเด็นใหม่ไงเขาเรียกว่า work from anywhere
อ่า
ทำงานจากที่ไหนก็ได้ จริงๆอ่ะที่คุณก๊อฟแนะนำให้มาตั้งแต่ตัวนี้นะครับก็คือว่าเหมือนที่ผมมานั่งทำงานที่นี่เหมือนมีหับอยู่ที่ไหนก็ได้
ครับผม
แล้วสามารถ จีโนซิส สามารถทำงานที่ไหนก็ได้ แล้วก็ในมุมต่างๆที่เกิดขึ้น
ครับ
รวมถึงเชิญลูกค้ามาแล้วออฟฟิศอยู่ใจกลางใจเมืองนะครับ เราก็สามารถจะไปที่ต่างๆ ซึ่งสาขามีถึง สามสิบ กว่าสาขา
ครับผมก็คือเกือบสามสิบสาขาทั่วกรุงเทพอ่าเรียกได้ว่าทั่วประเทศไทยอะครับเพราะเรามีมีนอกเหนือจากกรุงเทพด้วย
นะครับ
โอ้โห สุดยอดมากๆเลยค่ะถ้าเกิด
ครับผม
อือฮึ
ว่าคุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจนะคะ ไม่ว่าจะมาใช้เป็นครั้งคราวนะคะ อาจจะแบบเบื่อบ้านแล้วนะ ไม่มีออฟฟิศให้ไปนะคะ อยากจะมาใช้บริการที่นี่ก็มีนะคะ หรือว่าสำหรับคนที่อยากได้แบบถาวรเลยนะคะ คือแบบเป็นออฟฟิศเป็นเรื่องเป็นราวเลย
อือฮึ
ที่นี่ก็มีให้บริการเหมือนกันนะคะ แล้วก็อย่างที่เราพาชมกันวันนี้นะคะ คือสวยงามแล้วก็น่าใช้บริการมากๆ คือคิดว่าไอเดียการทำงานนี่น่าจะแบบกระฉูดขึ้นมาอีกหลายเปอร์เซ็นต์เลยนั่นเองนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณก๊อฟมากเลยนะคะ ที่พาเราสองคนมาทัวร์นะคะขอบคุณมากเลย
ครับผมยินดีครับ
ขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณมากที่มาคัรับสวัสดีครับ
มากเลยคร บขอบคุณมากครับ
แล้วก็ถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมสนใจนะคะ อย่าลืมติดต่อใช้บริการที่ Spaces ได้นะคะ ทุกสาขาเลยค่ะ ไปชมได้ที่เว็บไซต์นะคะ หรือว่าช่องทางอื่นๆก็ได้ค่ะ วันนี้นะคะเราสามคนจะต้องขอลาไปก่อนแล้วค่ะ ครั้งหน้านะคะ อาจารย์เซตจะจริงหรือหลอกนะคะ ไม่พากินพาเที่ยวแล้ว ไปลุ้นดีกว่าว่าจะจริงหรือหลอกนะคะ จะจกตาหมูตุนอีกหรือเปล่า อย่าลืมติดตามชมนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าถูกใจนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe กันให้ด้วยนะคะ อยากให้เราไปกินไปเที่ยวที่ไหน หรือว่าอยากจะให้เราคุยในมุมเรื่องธุรกิจอะไรนะคะ ก็สามารถส่งมาได้เลยค่ะ วันนี้ต้องไปแล้ว สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับ
ครั้งนี้ไม่กินแกง
หนูงอนแล้วนะ <laughs> เอาเรามาเซลฟี่จากข้างล่างลงไปไหมมันจะเห็นมันจะได้มุมนี้ ตึ๊ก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 เย่แชะ